สวัสดีค่ะ มาพบกับมิวในสยามโฟนนิวส์และข่าวสารที่น่าสนใจ อย่างเช่น Samsung เปิดตัวสมาร์ทโฟนใหม่ Galaxy S เจ็ด และ S เจ็ด edge อย่างเป็นทางการ งั้นมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะ Sony เปิดตัวสมาร์ทโฟน สาม รุ่นใหม่ Sony เพิ่มลายสมาร์ทโฟนใหม่ล่าสุด Xperia X ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนออกมาทั้งหมด สาม รุ่นพร้อมกันทีเดียว ได้แก่ Xperia X Xperia X Performance และ Xperia X A โดยทั้ง สาม รุ่นนี้ให้สเปคมาแบบจัดเต็ม ส่วนราคาและกำหนดการวางจำหน่ายยังไม่เปิดเผยออกมาในเวลานี้ ถือเป็น สาม รุ่นใหม่ที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะคะ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ค่ะ HTC เผยโฉม One X เก้า สมาร์ทโฟนวัสดุอลูมิเนียม HTC นำ One X เก้า สมาร์ทโฟนตระกูล One รุ่นใหม่ล่าสุดมาแสดงที่งาน MWC สองพันสิบหก ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีข้อมูลอยู่บนเว็บไซต์หลักของ HTC ในประเทศจีน โดยรุ่นนี้ยังคงดีไซน์เหมือนกับ HTC One เอ เก้า ที่เปิดตัวออกมาเมื่อปีที่แล้ว แต่ขยับเส้นแถบเสารับสัญญาณไปชิดขอบบน รวมถึงรายละเอียดบางอย่างที่ต่างออกไป เป็นอีกหนึ่งค่ายที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ มากันที่ข่าวที่ สาม ค่ะ เปิดตัว LG G ห้า ปรับโฉมใหม่ไฉไลกว่าเดิม อีกหนึ่งแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง LG ได้เปิดตัว Device Flagship รุ่นใหม่อย่างเป็นทางการแล้วกับ LG G ห้า ที่ถูกออกแบบใหม่ให้ไฉไลกว่าเดิม มาพร้อมตัวเครื่องแบบ Full Metal Unibody ผสมผสานวัสดุกระจกเพิ่มความหรูหราและพรีเมียมที่ด้านหน้าตัวเครื่อง ส่วนขอบมุมทั้ง สี่ ของตัวเครื่องออกแบบให้มีความโค้งมนสวยงามตามสไตล์โมเดิร์นเพื่อเพิ่มเสน่ห์ทางแฟชั่น ราคานั้นถูกคาดการณ์อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นสามพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ทั้งสวยทั้งทนขนาดนี้ไม่คุ้มก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วนะคะ มากันที่ข่าวสุดท้ายค่ะ Samsung เปิดตัวสมาร์ทโฟน Galaxy S เจ็ด และ S เจ็ด edge ตรงตามนัดหมายสำหรับสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy S เจ็ด และ Samsung Galaxy S เจ็ด edge ที่เปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการในงาน Samsung Galaxy Unpacked สองพันสิบหก ณ เมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน มาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ที่จะทำให้ใครๆเห็นแล้วต้องอยากได้มาครอบครองอย่างแน่นอน Samsung จะเริ่มวางจำหน่าย Galaxy S เจ็ด และ Galaxy S เจ็ด edge ราวๆกลางเดือนมีนาคม โดยมีตัวเครื่องให้เลือกสีสี ขณะนี้ราคาวางจำหน่ายยังไม่มีการเปิดเผยออกมา เปิดตัวได้อลังการขนาดนี้แฟน Samsung ไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ และสำหรับใครที่สนใจข่าวสารด้าน ไอ ที แนะนำให้กดติดตามสยามโฟน Channel ของเรา เพื่อให้พร้อมรับข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้มิ้วขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ